ค่ะไปติดตามการปิดล้อมเพื่อตรวจค้นยาเสพติดค่ะ โดยตำรวจมหาสารคามนะคะสนธิกำลัง หนึ่งร้อยหก นาย เข้าทำการจู่โจมปิดล้อมตรวจค้นสารเสพติดหมู่บ้านชุมชนเป้าหมายนะคะในอำเภอบรบือ เพื่อสนองภารกิจเร่งด่วนของรัฐบาล ตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
ค่ะ
เมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะคะ ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบรบือกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อทำการจู่โจม ปิดล้อมตรวจค้นยาเสพติดหมู่บ้านชุมชนเป้าหมาย ในอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ตามแผนปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนองภารกิจนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยหน่วยงานปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ชุดสืบสวนจาก หก สถานีตำรวจ ประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม สถานีตำรวจภูธรกุดรัง สถานีตำรวจภูธรกำพี สถานีตำรวจภูธรยางศรีสุราษฎร์ สถานีตำรวจภูธรนาเชือก สถานีตำรวจภูธรปอพาน และสถานีตำรวจภูธรบรบือนะคะ รวม หนึ่งร้อยหก นาย โดยมีพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศรีวณิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามพร้อมผู้บังคับบัญชาหลายนายควบคุมและวางแผนการปฏิบัติในการกระจายกำลังเข้าทำการตรวจค้นบ้านเป้าหมายในชุมชนทั้ง ห้า จุดของอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งได้มีการชี้เป้าหมายแต่ละหลังนะคะเพื่อทำการตรวจค้นตามหมายค้นของศาลจังหวัดมหาสารคามทุกหลัง โดยเฉพาะพื้นที่ในชุมชนบ้านนาดี บ้านบ่อใหญ่ บ้านชัยโย และบ้านโคกใหญ่เป้าหมาย สอง จุด ในการปฏิบัติการตรวจค้นในครั้งนี้ เพื่อมุ่งลดปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติด ทั้งผู้ค้าผู้เสพและเยาวชนกลุ่มเสี่ยง โดยเพิ่มระดับการปฏิบัติการเข้าทำการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมาย ชุมชนหรือหมู่บ้าน ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดซ้ำซากภายในอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามจำนวน ห้า เป้าหมายทางนี้นะคะเพื่อเป็นการเร่งรัดปราบปรามผู้ค้าให้ได้รับโทษตามกฎหมายอย่างจริงจังลดจำนวนผู้เสพในพื้นที่ให้เหลือน้อยที่สุดรวมทั้งลดปัญหาเสี่ยงของเยาวชนที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งการปฏิบัติการหน้าที่ในครั้งนี้นะคะทำการยึดปืนได้หนึ่งกระบอกผู้เสพยาบ้าสองรายผู้ต้องหาพยายามฆ่าหนึ่งรายพร้อมทั้งทำการตรวจปัสสาวะสี่รายพบเป็นสีม่วงเจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทางด้านพลตำรวจตรีเจริญวิทย์ศิวนิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าอำเภอบรบือเป็นอำเภอหนึ่งที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดทั้งในหมู่บ้านชุมชนจากข้อมูลของสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมีพื้นที่การแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนหลายแห่งการปล่อยแถวชุดปฏิบัติการเข้าทำการตรวจค้นยาเสพติดในครั้งนี้เป็นมาตรการหนึ่งของการแก้ไขปัญหาด้านการปราบปรามจับกุมและกดดันผู้ค้าและผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดในส่วนของผู้เสพผู้ที่หลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านชุมชนก็จะนำเข้าไปสู่กระบวนการบำบัดรักษาโดยระบบสมัครใจเพื่อหยุดยั้งและลดระดับความรุนแรงของยาเสพติดให้เบาบางลงไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชน และหมดไปจากพื้นที่อำเภอบรบือให้เร็วที่สุดค่ะ
ในพื้นที่ของเรายาเสพติดก็มีการแพร่กระจายระบาด นะครับและโดยเฉพาะนโยบายรัฐบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจภูธรภาคสี่นะครับแล้วจังหวัดมหาสารคามโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้ เน้นย้ำแล้วก็กำชับในเรื่องตรงนี้ ภูธรจังหวัดมหาสารคามก็จึงต้องมีการระดมตรวจค้น กันเป็นประจำ สัปดาห์ที่แล้วเราตรวจค้นพื้นที่ของอำเภอกันทรวิชัย โดยส่วนที่กำลังอำเภอข้างเคียง นะครับวันนี้ก็เป็นของอำเภอบรบือก็ส่วนที่กำลัง อำเภอข้างเคียงเช่นเดียวกัน นะครับอย่างน้อยเราคาดหวังว่าจะมีการป้องปราม แล้วก็มีการกดดันกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดต่างๆนะครับถึงแม้จะตรวจค้น หากไม่ได้อะไรก็เป็นการป้องปรามอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราจะทำกันอย่างต่อเนื่องตลอดไปนะครับ